สวัสดีครับเราจะมาเล่นเกมคุณครูมิสทีนกันนะครับ
ผมจะทำหน้าที่ ไม่ว่ากี่วันกี่เดือน แต่เราไม่ได้คิดว่าเราจะทำแล้ว หมดไปเป็นนายก
ต้องแกล้งคุณครูเพราะคุณครูดุเด็ก
หลังเลือกตั้ง 4 เดือนยุบสภาแน่นอน ไม่ต้องลุ้นนะครับ แต่ 4 เดือนนี้จะทำงานอย่างเต็มที่
มาเล่นกัน
ให้พี่น้องประชาชน รับใช้พี่น้องอีกครับ
Oh, what a pleasant day it is.
ได้มีความมั่นใจ แล้ว 4 เดือนนี้จะเป็น 4 เดือนที่
จะเห็นทำไปทำมาเหมือนหาเสียง อย่างนั้นแหละเพราะมันก็ใกล้เลือกตั้งเต็มทีแล้ว บางช่วง คุณอนุทิน พูดถึงการที่บางกอกที่ถูก มีการรายงานเกี่ยวกับผลกระทบ น้ำเขื่อนเจ้าพระยาที่นำเสนอไปว่าอ่างทองประสบปัญหาเนี่ยสี่อำเภอ คุณอนุทินสอบถามเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล ซึ่งผู้ว่าอ่างทองก็บอกยังไม่ได้เลย และคุณอนุทินก็เน้นย้ำเลยว่าจะต้องดำเนินการ ผมลาพักร้อนไป 2 เดือนเกิดปัญหาขึ้นแบบนี้ นอกจากนั้นยังพูดถึงประเด็นต่อเนื่องไปจนกระทั่งถึง
Today is the day I make the front cover of the paper.
รวมถึง
I mean, who else could it be?
ที่
Ah! My head! My head!
ให้กับพี่น้องประชาชน
Oh, it hurts so bad!
ที่ออกไป ประมาณ
เราจะตัดคลิปเป็นคนละด่านนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ไม่ใช่ลาดิ เดี๋ยวค่อยเล่น เดี๋ยวค่อยเล่นวันไหนก็ตามที่เราบ๊ายบาย